อ่านแล้วรู้เลย ทำไมเอ ไชยาถึงรักภรรยาเขามาก อีกหนึ่งคู่รักที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากระหว่างหนูนา จากคนใกล้ชิดดูแลงานสู่ภรรยาสาวของไชยา มิตรชัย หลังจากทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจนั้น ก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรม @dang_nuna และ @chaiyamitchai ซึ่งล่าสุดหนูนาได้โพสต์ภาพคู่กับเอ ไชยา พร้อมข้อความเป็นคติสอนใจที่เธอมักโพสต์คำคม หรือบทสอนใจผ่านอินสตาแกรมเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งครั้งนี้เธอโพสต์ว่าจงมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบ และทำให้มันมีความสุขมากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ เชื่อเถอะโลกนี้ไม่ได้สร้างมาให้ทุกคน สมบูรณ์แบบทุกคน ไม่มีใครมีความสุขได้ตลอด เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับสิ่งที่เราเจอในแต่ละวัน ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชมในความน่ารัก และกดหัวใจให้รัวๆเลยจ้า